สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะพามารู้จักกับ AI ตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยสร้าง Presentation ที่บอกว่ามันเก่งสุดๆเลยครับ ตั้งแต่อาจารย์ใช้ AI ในการสร้าง Presentation มา ต้องขอยกให้เครื่องมือนี้แพลตฟอร์มนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลงานกันโดยคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ อาจารย์ทำ Presentation เกี่ยวกับตัว Deep Learning นะครับอาจารย์ก็เดี๋ยวอาจารย์จะมีการสั่ง prompt ให้ดูนะครับ อันนี้คือผลงานครับ เป็น output ที่เขาสร้างขึ้นมาให้นะครับ เป็นสไลด์ที่เราสามารถที่จะ present งานได้เลยนะครับนะ ว้าวมากนะครับ ทุกอย่างเขาตกแต่งให้เรานะครับ ใส่เนื้อหาดึงข้อความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องมาใส่ให้ และที่สำคัญครับ รองรับภาษาไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถนำรูปภาพต่างๆ มาใส่ให้เราได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยสุดๆเลยนะครับนะ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ แล้วก็สามารถแชร์องค์ความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วย ขอบพระคุณมากครับ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวแพลตฟอร์มนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราทำการล็อกอิน Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ address bar ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า gamma.app นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ที่ด้านล่างไว้ให้ด้วยนะครับ gamma.app ครับ กด enter รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะนำเราเข้าสู่ตัวแพลตฟอร์มของตัว gamma.app นะครับ ตัว gamma.app เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการสร้าง Presentation ครับ ที่เราสามารถแค่ใส่ไอเดียเข้าไป เขาก็สร้างให้เราอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับนะ เราสามารถที่จะกดปุ่ม sign up for free ตรงนี้ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อความง่ายในการสมัครเข้าใช้บริการนะครับ อาจารย์แนะนำว่าให้เรา continue with Google ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะทำการถามเราว่า Account ที่เราจะทำการ sync กับตัวระบบของเขาคือ Account อะไรนะครับ เราก็กดเข้ามาเลยนะครับ เลือก Account ของเราเองนะครับ จากนั้นครับ เขาก็จะนำเราเข้าสู่ ตัวแพลตฟอร์มของเขานะครับ แล้วก็มี question นะครับ ถามเราเล็กๆ น้อยๆนะครับ เราใช้งานส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ workspace หรือว่าพื้นที่ทำงานตามที่เขาระบุให้ได้เลยครับ กดปุ่ม create ได้เลยนะครับ เราใช้เพื่อการส่วนตัวก็บอกเขานะครับ เราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ สมมติว่าเราเป็นนักการศึกษา นะครับ เราได้ยินเรื่องนี้จาก Google นะครับ กด get started นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างมาถามเราแบบนี้ครับว่าเราอยากสร้างอะไรนะครับ Presentation ตัว Document หรือว่า Web Page นะครับ แต่ในวันนี้นะครับอาจารย์จะพาพวกเราไปดูความสามารถที่อาจารย์คิดว่าเขาเก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ Presentation ครับ รอสักครู่ครับ เขาจะถามเราว่าเราเนี่ยต้องการให้เขาทำ Presentation เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ไปนะครับ Introduction to Deep Learning สมมตินะครับอาจารย์บอกเขาว่าอยากให้เขาทำแนะนำเกี่ยวกับตัว Deep Learning นะครับ เราสามารถใส่ prompt ได้สูงสุด 100 นะครับนะ เราก็ กดส่งตรงนี้เข้ามาเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะเอา prompt ของเราเนี่ยไปเขียนเป็นแบบ guideline ให้นะครับว่าเขาจะพูดทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ประมาณ 8 เรื่อง เราโอเคไหมนะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะ ทำการสร้าง Presentation ให้เราเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโดนมากๆเลยนะครับ เราใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษทั้งบนนะ แต่เขา detect ว่าเราเป็นคนไทย เขาก็จะสร้างเนื้อหาเป็นภาษาไทยให้เราตามนี้นะครับ เราก็สามารถเติมแต่งได้นะครับ ถ้าเราพร้อมเราก็สามารถกด continue ได้เลยนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ เป็นเลข 40นะครับ เป็นรูปเหรียญตรงนี้หมายความว่าในการสร้างเนื้อหาทั้งหมด 7-8 สไลด์ตรงนี้นะครับ ใช้เครดิตประมาณ 40 เครดิตนะครับ เราจะมีเครดิตทั้งหมดดูที่มุมซ้ายล่างนะครับ เรามีทั้งหมด 400 เครดิตครับ ตอนนี้สำหรับงานนี้ใช้ไป 40 เครดิตครับ continue ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะถามเรานะครับว่าเราชอบดีไซน์แบบไหนนะครับเราก็มาเลือกเลยนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ชอบดีไซน์แบบนี้แล้วกันนะครับอาจารย์ก็เลือกนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าหน้าตาของดีไซน์เราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรากดปุ่ม continue ครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการเริ่มสร้าง Presentation ให้กับเรานะครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วต้องบอกว่าน่าตกใจมาก เป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนะครับ ดึงเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Deep Learning มาใส่ให้อาจารย์นะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะครับ แล้วต้องบอกว่า เห็นแล้วอ่ะเราเอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปนำเสนอ เอาไปสอนหนังสือได้เลยนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ผมว้าวมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผมศึกษาตัว AI ที่เป็นพวก generative AI มา ตัวนี้ทำ Present ได้เก่งสุดๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เขาบอกเราว่า Presentation เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยหรูครับผมนะครับPresentation ที่เขาสร้างให้เรานะครับ เรายังสามารถเข้าไป เติมแต่งอะไรต่างๆได้อีกนะครับนะอย่างเช่น คือแก้ได้ทุกๆจุดนั่นแหละครับนะ เราสามารถเข้าไปแก้ได้เลยนะครับ ไปเพิ่มเติมเห็นไหมครับ สมมุตินะอาจจะไปเพิ่มแบบนี้ก็ได้ นะครับเราเพิ่มได้หมดเลยนะครับ นี่คือ Presentation ที่เขาสร้างให้เรานะครับ ตาม prompt ที่เราใส่เข้าไปนะครับ คราวนี้การนำไปใช้งานนะครับ ก็มีอยู่หลายวิธีการนะครับ เช่น เราจะ present เลยนะครับ เวลาที่เราไปนำเสนอที่ไหนนะครับ เราอยาก present เลยเราก็กดปุ่มนี้นะ login เข้าระบบนี้นะครับ กดปุ่มนี้ได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการฉาย สไลด์นั้นนะครับ ขึ้นเต็มหน้าจอเลยนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม Page Up Page Down เพื่อไปยังสไลด์ก่อนหน้านี้ หรือสไลด์ถัดไปได้นะครับ เรียบร้อยมากเลยนะครับ ดูเสร็จก็กดปุ่มตัว Escape นะครับ ก็จะหลุดมาที่ตัว หน้าต่างของ Editor นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราอยากแชร์สไลด์นี้ให้คนอื่นดูนะครับ เรากดปุ่มแชร์ที่ด้านบนตรงนี้ นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการ ให้ใครก็ได้นะครับ anyone with the link นะครับ ใครที่มีลิงก์นี้สามารถที่จะวิวได้ ถ้าเราโอเคนะครับ เราก็กดปุ่ม copy link นะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เขา copy มาให้เราเนี่ยลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปโยนใส่ในกลุ่ม Line Facebook ต่างๆ ทุกคนก็จะสามารถเข้ามาดู Presentation ของเราได้ work มากเลยนะครับเนาะโอเคนะครับ done ไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูในโหมด View นิดนึงครับ อาจารย์เอาลิงก์มาแปะนะครับ ทุกคนเปิดมาก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ แต่แก้ไม่ได้นะครับ ไม่มีสิทธิ์แก้นะครับ ดูให้เกิดความรู้ได้ โอเคครับ ขอ back กลับมานะครับ โอเค มันแจ๋วกว่านั้นอีกนะครับ สมมติว่าเราก็ทำงานนะครับด้านขวามือนี้เป็นพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำการเพิ่มสไลด์ได้นะครับ เช่น อยากเพิ่มสไลด์ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ แต่ละสไลด์เลยนะครับ น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับ เจ๋งมากเลยนะ เราสามารถกดปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะ 3 จุดตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะทำการส่งออกนะครับ กด export นะครับ เราอยากส่งออกเป็นอะไรครับ เป็น PDF ไหม หรือว่าเป็นตัว PowerPoint นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองส่งออกเป็น PowerPoint ดูนะ อยากดูว่าเมื่อเราเอาไปเปิดใน PowerPoint เนี่ย ความเพี้ยนของตัวอักษร หรือว่า Layout ต่างๆ มันจะผิดเพี้ยนไปจากแบบที่เราทำไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เขากำลังใช้เวลานิดนึงในการส่งออก Presentation ทั้งหมด เรียบร้อยแล้วครับ เขาส่งออกมาแล้วนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดดู ของอาจารย์มาแล้วนะครับ ลองเปิดดูซิ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ เรามาลุ้นด้วยกันนะ ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน กำลังโหลดขึ้นมานะครับ ว้าวมากเลยนะครับ กดปุ่ม edit นะครับ เพื่อทำการแก้ไขenable นะครับ โทษทีครับ รอสักครู่นะครับ คือต้องบอกว่าทึ่งมากนะครับกับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ภาษาไทย 100% ครับ ภาษาไทย 100% นะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ การวาง format ถูกต้องครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ เยี่ยมมากๆนะครับ ว้าวมากเลยนะครับ อาจารย์ที่หรือว่าคนที่เป็นผู้นำเสนอนะครับ สามารถเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ตกแต่งได้ตามที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Done ได้เลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัว gamma.app นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น AI ที่สร้าง Presentation ได้อย่างสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการฝึกใช้ตัว gamma.app นะครับ ในการสร้าง Presentation สวยๆ ของคุณเองนะครับ มีอะไรอยากแนะนำอยากเสนอแนะ สามารถพิมพ์ที่ด้านล่างให้กับอาจารย์ได้นะครับ หรือใครอยากโชว์ก็แชร์มานะครับนะ จะเข้าไปแวะดู Presentation สวยๆ ของพวกเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปดีๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ